สวัสดีค่ะทุกคน นี่จ้าวันนี้แม่ไปเมกะบางนาจ้าเนื่องจากวันเด็กพาแพรวาไปเล่น harborland อะถึงปุ๊บค่ะนั่งรถเข็นค่ะไปกันเลย เด็กจะหน้าบึ้งตึงตังนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามีจองบัตรนานเพราะคนเยอะมากเข้ามาปุ๊บแพรวาก็จะปีน ปีน ปีนอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนหนูนะคะ ได้เลยเลยว่าแพรวาปีนตลอดเวลาปีนค่ะทุกคนเห็นไหมคะปีนตลอดเวลาปีนอีกแล้ว ไม่เหนื่อยสักทีอ้าวต่อค่ะ ปีนเข้าไปค่ะลูก อือหือต่อด้วยนี่ค่ะ บอลซึ่งแพรวาชอบมากค่ะด่านนี้ จับบอลใส่ไปในรูแล้วก็ดูดฟู นี่จ้ะต่อด้วยอีกด่านหนึ่งที่แพรวาชอบนี่ค่ะ เอามาเสียบรูนี่ค่ะ เสียบเสียบรูรูดึงเสียบรูต่อด้วยขับรถกันต่อเลยจ้า อือหือไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยจ้าสองชั่วโมง ต่อด้วยเล่นระนาดจ้าเบาๆ ที่แม่สบายใจมาก ต่อด้วยอะไรคะลูกปิดปิด มาต่อด้วยเปียโน แต่สภาพตอนนี้แพรวาเหมือนจะไม่ไหวแล้วไปแล้วทุกคน